สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นเสตัวหลังนะครับ ผมก็พี่กดนะครับทำการเชื่อมไล่แต้มนะครับวิธีการเชื่อมวิธีการเอาขึ้นนะครับผมก็เหล็กความกว้างของช่องนะครับของช่องช่องเสานี้ กับเสานี้นะครับมีความกว้างสามเมตรนะครับลงกับสามเมตรนะครับก็เป็นหกเมตรนะครับเหล็กตัวนี้นะครับเหล็กสาม คูณ หนึ่ง จุดห้าอันนี้นะครับก็จะมีความยาวเต็มเส้นก็อยู่ที่หกเมตรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องต่อเหล็กนะครับอันนี้พี่กดต่อเหล็กเท่าไหร่ หนึ่งเมตรนะครับต่อมาหนึ่งเมตรนะครับก็จะเห็นว่านี่ห้าสิบเซนอยู่นี่นะครับผมอ่าจะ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 ออกมานะครับออกจากตัวตัวบ้านนะครับห้าสิบเซนนะครับประมาณฝั่งโน้นเหมือนกันนะครับเอาเท่ากันนะครับส่วนนะครับเหล็กนะครับด้านหลังนะครับที่จะเห็นว่าเป็นเป็นเป็นเดือยแบบนี้นะครับเราจะทำการดันไปให้ติดตรงนี้นะครับติดคู่หลังนี้นะครับเวลาก่ออิฐนะครับก็จะเหลือประมาณเซนหนึ่งนะครับอ่าเห็นไหมนี่นะครับ เห็นไหม อ่าก็จะเหลือประมาณเซนหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อทำการนะครับเอ่อก่อขึ้นมาแล้วก็มาฉาบนะครับส่วนตรงนี้นะครับเห็นเป็นเหล็กโดแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมีเหล็กพาดมานี่นะครับซึ่งพาดไปหัวเสาต้นโน้นนะครับอ่าจะเป็นสไตล์โมเดิร์นหมาแหงนนั่นเองนะครับก็จะเหล็กก็จะวางอยู่นี่นะครับวางติดริมนี้เหมือนกันนะครับนี่ วางติดริมนี้นะครับเพื่อเวลาเราก่อนะครับก็จะก่อเข้ามาประมาณนี้นะครับความกว้างของอิฐบล็อกหรืออิฐมวลเบานะครับจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนนะครับหรืออิฐอิฐอิฐมอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณเจ็ดเซนนะครับที่เหลือก็จะไว้ฉาบนะครับนี่ดันให้ติด เหล็กคู่หลังนะครับตัวที่มาพาดตรงนี้นะครับก็ดันให้ติดคู่เหล็กตัวนี้เหมือนกันนะครับก็ส่วนเอ่อเวลานั้นเราจะยึดติดด้วยที่เหล็กหนวดตัวนี้นะครับ นะครับขึ้นอีกด้านหนึ่งนะครับด้านต่อนะครับจะสลับกันนะครับด้านต่อนะครับเหล็กต่อจะไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับส่วนอันนี้นะครับเหล็กต่อจะอยู่ด้านหลังด้านด้านด้านนี้นะครับอ่านะครับต่อจะสลับกันนะครับก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นคนละฝั่งนะครับ ขึ้นคนละฝั่งนะครับแล้วก็ วัดด้วยนะครับผมว่ามันจะออกจากเสาเท่าไหร่นะครับ ให้มันชนที่เสานะครับขนาดเท่ากันนะครับห้าสิบเซนเหมือนกันนะครับก็พี่โด่งนะครับก็ทำการแบ่งนะครับไหนพี่โด่ง นะครับก็จะพกตลับเมตรคนละตัวนะครับได้เท่าไหร่ เอ่อพี่กดได้เท่าไหร่ครั้งนี้ นี่นะครับเชื่อมได้เลยนะครับดันให้ติด ดันให้ติดตัวริมหน้านะครับริมหน้าริมหน้าก็คือฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นคู่เหล็กนะครับคู่เหล็กที่ นี่ครับคู่เหล็กตัวนี้นะครับดันให้ติดฝั่งโน้นเลยนะครับก็เดี๋ยวเวลาอ่าก่ออิฐนะครับเราต้องก่อริมนอกอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับ ตัวตัวเสหรือคานหน้าคานหลังของทรงหมาแหงนนะครับก็ทรงโมเดิร์นนั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะมีนะครับเหล็กพาดตัวนี้นะครับผมก็วิธีการทำคานหน้าคานหลังนะครับข้างบนแบบนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมที่ไม่รู้นะครับส่วนเหล็กอันบนนะครับที่เห็นแหลมๆตรงพี่โด่งนี่นะครับเนี่ยข้างหน้านะครับหน้าพี่โด่งนี่นะครับ ตรงหน้าพี่โด่งนะครับก็ตั้งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการพาดเหล็กมาด้วยนะครับ นี่นะครับแคะแซะแงะก็เอาวิธีการทำง่ายๆมาฝากนะครับดูกันเป็นทีละขั้นตอนก็แล้วกันนะครับก็จะเข้าใจง่ายๆใครไม่เข้าใจก็ทักมาถามได้นะครับก็เบอร์โทรแคะแซะแงะจะทิ้งไว้ที่หน้าคลิปแล้วนะครับผมก็เอ่อตอนนี้นะครับเอ่อเขาเรียกว่าใครที่จะสนับสนุนช่องแคะแซะแงะนะครับก็สามารถเปย์มาได้นะครับเอ่อด้านล่างคลิปนะครับจะมีให้เปย์อยู่เอ๊ะนะครับก็อันนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา
อย่างนั้นน่ะเขาเรียก ปิดบัง
มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ